กำแพงเมืองนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ริมคลองหน้าเมือง ถนนมุมป้อม อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช การสร้างกำแพงเมืองนครศรีธรรมราช ปรากฏหลักฐานจากตำนานเมืองนครศรีธรรมราช สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สร้างในสมัยพระเจ้าศรีธรรมโศกราช โดยชาวอินเดียและมอญในสมัยนั้น เรียกเมืองนครว่าตามพรลิง และได้อพยพหนีไข้ห่ามาตั้งเมืองใหม่ที่บริเวณหาดทรายแก้ว ปัจจุบันคืออำเภอเมือง และได้สร้างกำแพงเมืองที่มีลักษณะเป็นกำแพงแบบปักเสาพูนดิน มีคูล้อมรอบ ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สมเด็จพระราเมศวร แห่งกรุงศรีอยุธยา ได้ตีล้านนาไทยได้ ได้กวาดต้อนอพยพผู้คนมาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช ชาวล้านนาไทยจึงนำเอาแบบอย่างการสร้างกำแพงเมืองมาจากเมืองเชียงใหม่ มาซ่อมกำแพงเมืองนครศรีธรรมราช ในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย เมื่อชาวโปรตุเกสได้นำวิธีการสร้างแบบก่ออิฐและตั้งฐานเป็นปืนใหญ่เข้ามาตั้งกำแพง เมืองนครศรีธรรมราชได้ถูกดัดแปลงเป็นกำแพงก่ออิฐขึ้นเพื่อให้เป็นป้อม ในสมัยพระนารายณ์มหาราชได้ให้มองซิเออร์ลาลูแบร์ นายช่างวิศวกรและสถาปนิกของฝรั่งเศสเข้ามาเมืองไทย จึงมีการสร้างกำแพงเมืองแบบชาโต้ กำแพงเมืองนครศรีธรรมราชที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน จึงเป็นกำแพงเมืองที่สร้างขึ้นในสมัยพระนารายณ์มหาราช ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งตรงกับสมัยที่พระยานครศรีธรรมราช หรือพัดครองเมืองนครศรีธรรมราช ได้มีการซ่อมกำแพงอีกครั้ง ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีการซ่อมแซมกำแพงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยพระยานครศรีธรรมราชหรือพัด และได้รับการบูรณะเพิ่มเติมขึ้นในอีกปีถัดมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นครั้งสุดท้ายที่มีการบูรณะกำแพงเมือง ปัจจุบันกำแพงเมืองที่หลงเหลืออยู่เป็นไปตามแนว ขนานไปกับคูคลองเมืองตั้งแต่ประตูชัยเหนือหรือประตูชัยศักดิ์ไปทางตะวันออกราวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร